การสำหรับผู้ที่เกิดใน วันจันทร์กันก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ดวงการงานราบรื่นดีมีโชคด้านการงานนะครับการคิดการบริหารการจัดการแก้ไขการงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพนะครับมีโชคช่วยนั่นเองส่วนเรื่องของการค้าธุรกิจต้องบอกว่ามีโชคเข้ามานะครับเรื่องของการเงินอาจต้องหมุนเงินหรือว่ามีความวุ่นวายด้านการเงินเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะการ balance นะครับการปรับความสมดุลระหว่างรายรับรายจ่ายนะครับเช่นรีบไปรับเงินส่วนนี้มาจ่ายอีกส่วนหนึ่งพูดง่ายๆคือการหมุนเงินนั่นเองนะครับจะฉุกละหุกเล็กน้อยจะมีความเครียดกังวลเล็กน้อย เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยขึ้นนะครับยังเฉยๆนิ่งๆส่วนคนที่มีคู่รักแล้วมีคนรักแล้วนะครับก็หมายถึง ความเหินห่างบางอย่างนะครับหรือว่ายังไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจยัง มีระยะห่างนิดนึงนะครับ มาที่วันถัดมาคือวันอังคารครับ ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับดวงการงานก็จะวุ่นวาย ครับ วุ่นวายในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทางนะครับวันนี้อาจจะมีอะไรถาโถมเข้ามาวุ่นวายพร้อมๆกันในหลายๆด้านแล้วก็มีดวงที่ชีพจรลงเท้าด้วยนะครับเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้าเนี่ยก็ยังไม่ ไม่มั่นใจไม่มั่นคงนักนะครับยังไม่ถือว่า ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังต้องใช้เวลาพิจารณาอีกพอสมควร เรื่องของการเงินนะครับมีโชคด้านการเงินอยู่สำหรับคนวันอังคารก็จะมีการเงินดีๆเข้ามามีเงินหมุนเวียนเข้ามาหรือว่าได้โชคลาภเข้ามาครับ เรื่องของความรักคนที่มีคนรักแล้วต้องระมัดระวังขัดแย้งทะเลาะกับคู่ครองคนรักนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็อาจจะมี แฟนเก่าหรือว่ามีคนรู้จักเก่าๆผ่านเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามาหรือทำให้เราได้เห็นกันทำให้เราได้นึกถึงนิดนึงครับ มากันที่วันถัดมานะครับก็คือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับงานต้องลุยนิดนึงนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จต้องลุยต้องคิดต้องจัดการทั้งแรงกายแรงใจและความคิดนะครับถึงจะประสบความสำเร็จด้านการค้าธุรกิจถือว่าดีครับ เรื่องของการเงินนะครับจะหาเงินได้ค่อนข้างมากค่อนข้างดีแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายด้วยอย่าสิ้นเปลืองจนเกินไปนักนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารและยานพาหนะด้วยนะครับเช่นบางท่านอาจจะมียานพาหนะที่ต้องซ่อมแซมเสียพวกนี้เป็นต้นนะครับเรื่องของความรักให้ระวังเรื่องเข้าใจผิดกันกับคู่ครองคนรักนะครับหรือว่าคนที่เราไปรักคนที่เราไปชอบนะครับก็อาจจะมีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกันบางอย่างหรือมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้ มาที่วันถัดมาคือวันพฤหัสครับ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับงานวันนี้ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความกระตือรือร้นพอสมควรครับเพราะว่าอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราทำหรือบางท่านอาจจะต้องเดินทางออกนอกสถานที่เป็นต้นมีการติดต่อสื่อสารการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจะยุ่งวุ่นวายเล็กน้อยนะครับแต่ภาพรวมถือว่าตัวเรามีความรู้ความสามารถที่ดีในการจัดการแก้ไขมันได้ส่วนเรื่องของธุรกิจการค้าก็ถือว่า กระตือรือร้นหาลูกค้าได้วิ่งออกหาลูกค้าได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าดี เรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่ามีการวางแผนบริหารจัดการการเงินที่ดีมีความคิดหรือว่ามีการวางแผนเนี่ยที่จะได้เงินเข้ามานะครับหรือว่าวางแผนการหาเงินในอนาคตก็ถือว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับวันนี้การเจรจาเรื่องการเงินราบรื่นครับและมีโชคลาภเข้ามาด้วย เรื่องของความรักใบนี้หมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของอารมณ์ที่ฉุนเฉียวแปรปรวนนะครับความขัดแย้งกับคู่ครองคนรักคนที่ยังโสดอยู่ไม่ได้มีคู่เนี่ยก็ต้องระวังไปทะเลาะกับคนรอบข้างหรือว่าไปหงุดหงิดใส่คนอื่นด้วยนะครับ มาที่วันถัดมาคือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์การงานประสบความสำเร็จทั้งงานในองค์กรและ งานธุรกิจการค้าส่วนตัวด้วยนะครับไพ่พระพิฆเนศจะบอกถึงการทำงานที่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ เรื่องของการเงินก็จะมีความมั่นคงและได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบตัวคนรอบข้างครับตัวเองก็จะบริหารจัดการการเงินได้อย่างลงตัวและมีประสิทธิภาพ แก้ปัญหาเรื่องการเงินได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักก็หมายถึงความหึงหวงการมีปัญหาความไม่เข้าใจกันหรือว่ามีเรื่องมือที่สามเข้ามานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยอาจจะเข้าใจ ผิดกันหรือว่าพูดกันไม่ถูกหูได้เหมือนกันนะครับ มากันที่วันถัดมาคือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับขึ้นไพ่พระขันธกุมารหมายถึง การต่อสู้นะครับ การต่อสู้การสู้งานการลุยงานนะครับการขยันขันแข็งแล้วก็จะทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จดีทีเดียวนะครับหลายๆท่านเนี่ยจะมีการงานดวงการงานที่โดดเด่นกว่าคนรอบตัวกว่าคนรอบข้างครับทำให้บางท่านเนี่ยอาจจะ มองเราแบบอิจฉาก็ได้เหมือนกันนะครับเรื่องของธุรกิจการค้าตรงนี้ก็ต้องถือว่า มีความกระตือรือร้นในการแสวงหาลูกค้าในการเจรจาติดต่อธุรกิจนะครับแล้วก็จะพบกับความสำเร็จแต่ต้องอย่าใจร้อนจนเกินไปครับใบนี้จะมีจุดเสียเรื่องของความใจร้อนนะครับจะทำให้เกิดความผิดพลาดหรือว่ามีอุปสรรคได้ เรื่องของการเงินนะครับขยันขันแข็งหาเงินก็จะหาเงินได้มากนะครับหรือว่าวิ่งเต้นติดต่อเรื่องการเงินเรื่องหนี้สินอะไรก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับมี สิ่งที่เป็นแง่บวกเข้ามาหาเรานะครับในเชิงการเงิน เรื่องของความรักโดดเด่นและมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะครับและมีคนรักคนชอบมีคนเมตตามีคนสนใจรักใคร่เอ็นดูครับ มาที่วันถัดมาคือวันอาทิตย์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ การงานราบรื่นดีมีคนส่งเสริมมีคนสนับสนุนช่วยเหลือครับ ทั้งคนรอบตัวคนรอบข้างบุตรบริวารนะครับ ลูกน้องบริวารหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกัน ธุรกิจการค้าค้าขายก็ไปได้ดีและโดดเด่นนะครับ เรื่องของการเงินยังมีความผันผวนความแปรปรวนด้านการเงินอยู่นะครับ อาจจะมีอุปสรรคด้านการเงิน เช่น มีเรื่องต้องเสียเงินนะครับ มีเรื่องผิดหวังเสียใจนะครับ หมุนเงินไม่ทันแบบนี้เป็นต้น หรือว่าจะมีปัญหา ติดขัดเรื่องการเงินนะครับ หรือว่าสิ่งของเสียหายต้องซ่อมแซมครับ เงินสูญหายก็ได้เหมือนกัน ต้องระมัดระวัง เรื่องของความรักนะครับ ความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับ ก็ยังมีโลกส่วนตัวมีความคิดแปลกๆไม่เหมือนใครนะครับ ยังรักความสันโดษอยู่ ส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะครับ ตรงนี้จะหมายถึงการช่วยเหลือกัน การประคับประคองกัน การปรึกษากัน แต่อีกข้อหนึ่งก็จะมีครับ นั่นก็คือความหวาดระแวงครับ ต้องระมัดระวังว่าไปหวาดระแวงกันกับคนรักด้วยนะครับ ตรงนี้